สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PowerPoint Boy นะครับก็วันนี้ผมอยากจะมาแชร์เนาะเป็นตัวอย่างการทำหน้าปกนะครับตามตัวอย่างที่เห็นในหน้าสไลด์นี้เลยนะครับหลักๆเนี่ยมันจะเป็นหน้าปกที่เหมือนกับเราพยายามอยากจะโฟกัสอะไรบางอย่างเห็นไหมครับเหมือนกับเรามีรูปเนาะแล้วก็มีเหมือนกับเป็นฉากที่ทำเป็นสีขึ้นมาแล้วก็มาเน้นว่าเนี่ยอยากให้เขาโฟกัสแค่หน้าสมมติเนี่ยรูปนี้ผมเป็นหน้าครอบครัวใช่ไหมครับก็ให้เขาเน้นแค่เฉพาะครอบครัวพ่อแม่ลูกอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะเนี่ยก็จะเป็นตามตัวอย่างแล้วผมลองเปลี่ยนสีมาให้ดูนะครับเนาะลองมาดูกันตัวอย่างนี้ทำง่ายมากแป๊บเดียวนะครับอ่ะ เริ่มเลยนะก็เริ่มต้นเนี่ยถ้าทุกคนมีสไลด์เปล่านะครับสิ่งที่ต้องทำอันแรกคือไปหารูปมา1ภาพนะครับก็ผมแนะนำเนาะโหลดภาพมาจากพวก Pixabay Unsplash นะครับ Pexels ก็ได้เนาะ3เว็บนี้นะครับถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมลองไปหาวิดีโอผมดูได้นะมีสอนไว้แล้วนะครับก็ เอาเข้ามานะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ Copy รูปที่ผม ดึงเข้ามาอยู่แล้วนะครับจะเป็นรูปนี้นะ จะเป็นรูปประมาณนี้เนาะเนี่ยของผมเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบเต็มสไลด์อยู่แล้วนะครับเห็นไหมรูปสวยนะสามเว็บนี้เนาะทวนอีกรอบนะครับ Pixabay Unsplash นะครับ Pexels นะสามรูปนี้สวยมากนะครับสามเว็บนี้สวยเนาะ ก็ลองหามานะครับของผมก็จะมีเนี่ยเป็น1อันออกมาแบบนี้นะครับเราทำรูปให้มันเต็มสไลด์ก่อนนะครับอันดับแรกถัดมาเนี่ยนะครับเรามาดูกันเนาะลองดูที่ผมเลื่อนเห็นไหมเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็น เหมือนเป็นเชฟไปแล้วนะครับแต่ว่าเป็นรูปร่างแปลกๆเนาะก็มาดูกันตรงนี้หลักๆเดี๋ยวเราจะใช้ fragment กันนะครับตรงนี้เริ่มต้นให้ทุกคนเนี่ยสร้างตัว สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ1อันแบบให้มันเต็มรูปแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะ สร้างเสร็จก็เอาตัว outline ออกเป็น no outline นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้เราจะเลื่อนหลบไปก่อนก็ได้เนาะคือเราต้องการแค่สี่เหลี่ยมให้มันเต็มนะครับจากนั้นเนี่ยผมจะสร้างถ้าตามตัวอย่างนี้นะมันคือสามเหลี่ยมนะครับเราให้เราสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมาครับนะผมวาดสามเหลี่ยมวาดขึ้นมาก่อนเลยนะครับแล้วก็เอาตัว outline เป็น no outline นะครับ ตรงนี้เป็น no outline เนาะอ่ะจากนั้นเนี่ยผมจะทำตามตัวอย่างก็คือตรงนี้ผมจะบิดลงนะพูดง่ายๆคือเราจะเอาสามเหลี่ยมนี้มาวางเหมือนกับทาบ ตำแหน่งนะครับที่เราอยากจะให้รูปเนี่ยมันโฟกัสเห็นไหมเนี่ยผมขยายนะแบบนี้ หมายความว่าเดี๋ยวรูปผมเนี่ยมันจะขยายแบบนี้โดยประมาณนะคือหมายถึงว่ามันจะโฟกัสเนี่ยครับ โฟกัสตรงนี้นะครับเนาะมันคือตรงแหว่งๆไปตรงนี้แหละนะสมมติเราก็เล็งครับเล็งให้มันเรียบร้อยพอได้ปุ๊บนะครับจากนั้นนะก็เอาสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี้ยมาวางทับรูปแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะครับจากนั้นนะครับให้กดเลือก2อันสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมแล้วมันจะเกินๆมานิดนึงเนาะเอาให้ชัดๆก็กดเปลี่ยนสีก็ได้ครับให้มันตัดกันแบบนี้ จากนั้นเรากดสามเหลี่ยมและกดสี่เหลี่ยมวิธีคือกดชิปค้างไว้ชิปบนคีย์บอร์ดเนี่ยครับกดค้างไว้เนี่ยนะครับจากนั้นมาที่แถบ format นะครับของบางคนเป็น format บางคนเป็น shape format นะครับมาทางด้านซ้ายครับจะมีคำว่า merge shape กดลงมานะครับ จากนั้นเลือก fragment นะครับเนาะเนี่ยเป็น fragment นะครับ กดไปแล้วปุ๊บนะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ไม่เป็นไรครับ ให้เราคลิกสามเหลี่ยมตรงนี้เห็นไหมนี่ เราคลิกได้ลบทิ้งไปเลยครับ เนี่ยผมลบทิ้งเข้าไปเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะกลายเป็น shape ที่มันแหว่งตรงที่เราตัดออกไป fragment เมื่อกี้นะครับ จากนั้นก็แค่ ปรับแต่งสีนะครับทำให้มันจางนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ย พวกนี้เป็น gradient หมดเลยนะผมลองทำให้ดูเนาะ step แรกสมมติเนี้ยเป็นสีส้มใช่ไหมครับ คลิกขวานะครับ กด format shape จากนั้นเนี่ยลองปรับเล่นดูอันแรกครับ เดิมมันจะเป็น solid เนาะ คือสีทึบธรรมดา ก็กด transparency เนี่ยปรับเพิ่มเล่นดูเห็นไหมครับเนี่ย มันก็จะเป็นภาพจางๆโฟกัสแบบนี้ก็ได้นะเนี่ยใส่สีดำนะครับนะสีดำก็สวยเห็นไหมสีดำ สีขาวนะ หรือจะเป็นสีตามธีมที่เราอยากได้นะครับ ก็ว่าไปเนาะแต่ถ้าเกิดใครอยากใส่ gradient นะครับ ก็เนี่ยเมื่อกี้คลิกขวาเนาะ กด format shape เสร็จติ๊ก gradient ตรงนี้นะครับของผมเป็นอันเดิมขึ้นมาเนาะ ของเพื่อนๆเนี่ยก็มันจะขึ้นอยู่ 4 แท่งนะครับ แบบนี้นะ ก็คือให้กดตรงกลางเนี่ยลบทิ้งนะครับเนาะ กดแท่งเนี่ยเอาเมาส์มาจิ้มแท่งตรงกลางแล้วกดกากบาทลบทิ้งนะครับ จากนั้นให้เหลือ 2 ฝั่งพอครับ 2 ฝั่งเนี่ยเราใส่สีดูนะ ถ้าใครคิดไม่ออกไป search หาตัวอย่าง gradient ดูนะครับ อย่างผมใส่เนี่ยลองทำตามผมเนาะ ก็จะเป็นแดงซ้ายสุดนะครับ ตัวอย่างนี้ กับฝั่งนี้เป็นเหลืองตรงนี้ นี่พอกดคือเอาช้าๆเนาะ ผมกดแท่งฝั่งซ้ายก่อนแล้วค่อยเลือกสีแดง เสร็จปุ๊บมันเลือกแท่งฝั่งขวาอีกแท่งหนึ่ง แล้วใส่สีอีกสีหนึ่งนะครับ ลองเล่นดูนะจะเป็นเขียวฟ้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ พอใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะทึบนะครับ เราต้องมาปรับนี่ผมกดแท่งฝั่งซ้ายก่อนนะ คือ gradient มันจะปรับแยกแท่งกันนะครับ ก็เนี่ยมาปรับ transparency ครับ นี่ผมปรับไปสักนิดนึงเนาะสัก 10 15ไหมมันเริ่มจางแล้ว สีเหลืองนะปรับจางด้วยนะครับเนาะ ถ้าใครอยากให้สีแดงมันกินพื้นที่มากขึ้นให้ลากเข้าไปตรงกลางเห็นไหมเนี่ยมันกินพื้นที่เข้าไปแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยจางมากจางน้อยก็ปรับเล่นดู มันปรับแยกฝั่งกันเลยนะซ้ายขวาเห็นไหมครับ มันอิสระต่อกันนะเนี่ยจะได้คล้ายตัวอย่างผมแล้ว นะครับ ที่เหลือมันคือเนี่ยการวาง text box นะครับเนี่ยพวกนี้นี่ผมสร้าง text box ธรรมดาเลยนะเนี่ยเอามาวางนะครับเนาะจะวางล่างวางบนนะครับเนาะจะมีโลโก้ด้วยก็ได้เนี่ยผมก๊อปโลโก้มาให้ดูนะครับเนาะเผื่อบางคนจะไปบรรยายเนี่ยจะไว้ข้างล่างบนก็ว่าไปหรือจะไว้ข้างบนก็ยังได้เนาะเนี่ยผมว่าวางไว้ข้างบนทั้งหมดเลยนะเนี่ยอะไรประมาณนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็ทำให้เหมือนกับตัวรูปเนี่ยมันก็โฟกัสเข้ามาที่สิ่งที่เราอยากจะโฟกัสมากขึ้นนะครับ ทีนี้คำถามแล้วมัน adapt ยังไงได้บ้างเนาะก็ได้หมดเลยนะ อันนี้ผมทำเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมก็บางคนเนี่ยรูปอยู่ฝั่งซ้ายรูปอยู่ตรงข้างล่าง เราก็แค่เลื่อนสามเหลี่ยมไปไปมาตามที่เราอยากโฟกัสนะครับ รูปไปถึงมันใช้รูปทรงอื่นได้ด้วยนะครับ ถูกไหม รูปทรงอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวงกลมหัวใจอะไรพวกนี้ก็ว่าไปใช่ไหมครับ ก็ลองไปปรับใช้ลองดูได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เผื่อใครอยากลองเอาไปทำตามดูแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างประมาณนี้ฝากไว้นี้นะครับยิ่งทำแป๊บเดียวเนาะผมพยายามพูดช้าๆให้ฟังนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามตัวอย่างต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ